ในส่วนพื้นที่ตรงจุดนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับโรงจอดรถนะครับ โดยการออกแบบในส่วนนี้ก็ทำการออกแบบเป็นเข็มแผ่โดยใช้เข็ม ไอ สิบห้าคูณสิบห้า ยาว สี่ เมตรทำการกดเข็มด้วยคนนะครับ โดยรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมขอพูดในคลิปยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม
โอ้ยงานก่อสร้างพี่ งานก่อสร้างอันตรายหมดทุกอย่าง
สำหรับคอนเซปต์ในการออกแบบโรงจอดรถนะครับ ก็ทำการออกแบบเป็นเข็มแบบแผ่นะครับ โดยใช้เข็ม ไอ แทนเข็มกวง เนื่องจากเข็ม ไอ สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าตัวเข็มกวง อีกทั้งยังแข็งแรงมากกว่านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปเต็มนะครับ ว่าทำไมมีทั้งเหตุผลและวิธีการอะไรที่ผมนำมาเลือกใช้ในการก่อสร้างโรงจอดรถนี้ครับ
อ่ะโปมีอะไรจะพูดโป
ผมบอกว่าถ้าผมตามชุดเนี้ยไปสักเดือนหนึ่ง
อ่ะ อ่ะ
จากคุณเนี่ยผมได้คุณ
คุณอย่างนั้นเลยคุณคุณแบบช่างเลย
ผมไม่ต้องไปเสียค่าฟิตเนส